มวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคู่ที่หนึ่งมวยรอบปูนเสือพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์เดอะกลััฟพุ่มพันธุ์ม่วงมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องต่อยขวาเตะขวาได้รวดเร็วและแม่นยำคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีสู้แข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมเชิงมวยดีอาวุธมวยหลากหลายจะชนะไม้โท ศิษย์กำนันใหญ่มวยจังหวะเตะต่อยฝีมือดีครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบอาวุธมวยหลากหลายแต่มองว่าช้ากว่าคู่ชกเหลี่ยมเชิงมวยดีต้นต้นโดนนำก่อนปลายปลายไม่น่าจะไล่ทัน คู่ที่สองมวยรอบปูนเสือพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์สายฝน รัตนภานุมวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายเป็นมวยรูปร่างสูงยาวเตะซ้ายได้หนักหน่วงรุนแรงเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงคล่องแคล่วว่องไวอาวุธมวยหลากหลายต้นต้นไม่พลาดปลายปลาย มองว่าเสียดสีกันไปมั่นคงกว่า จะชนะเพชรระยองศิษย์นายกทวีปตะพงษ์มวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างช่วงชกสูงยาวฝีมือดีหมัดศอกออกได้รุนแรงหนักหน่วงต้นต้นมีโอกาสได้นับได้น็อกคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหัวใจเกินร้อยธาตุทรหดแต่ความแข็งแรงมองว่าเป็นรองเสียดสีกันไปไม่น่าจะต้านไว้อยู่